คืนนี้เราจะมาเจาะลึกวีรกรรมฉาวและเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองของชายที่ถูกขนานนามว่าเฒ่าสารพัดพิษ พร้อมกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับประเทศไทยและตระกูลชินวัตร มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองธรรมดา แต่มันคือเกมอำนาจที่เดิมพันด้วยชีวิตและอนาคตของประเทศ ขอทักทายสหายรัตติกาลทุกท่าน คืนนี้เราจะมาเปิดแฟ้มประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและเล่ห์เหลี่ยมทางการเมือง หลายคนคงจะรู้จักสมเด็จฮุนเซนเป็นอย่างดี แต่เบื้องหลังของชายคนนี้มันลึกยิ่งกว่ามหาสมุทรและมืดมิดยิ่งกว่าหลุมดำ เตรียมใจให้ดี เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ อาจทำให้คุณต้องขนลุกไปทั้งตัว สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโช ฮุนเซน หรือที่คนไทยเรียกสั้นๆว่า สมเด็จฮุนเซน บุรุษผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดทางการเมืองของกัมพูชามาอย่างยาวนาน อำนาจที่ฝังรากลึก ยากที่จะโค่นล้ม นี่คือผู้นำที่ครองอำนาจยาวที่สุดในโลกคนหนึ่งของโลก ลองคิดดูนะครับ 38 ปีเต็มๆ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 ลากยาวมาจนถึงปี 2566 ชายคนนี้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้นำรัฐบาลที่นั่งเก้าอี้ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์โลกยุคใหม่ ย้อนกลับไปในวัยหนุ่ม ฮุนเซนเคยเข้าร่วมกับกองทัพเขมรแดง กลุ่มที่จารึกความโหดร้ายไว้ในประวัติศาสตร์ แต่แล้วเขาก็เลือกเส้นทางที่แตกต่าง คือการหลบหนีไปยังเวียดนาม เพราะไม่เห็นด้วยกับนโยบายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของพลพต ความมืดมิดที่ไม่อาจยอมรับได้ และก็ได้กลับมากัมพูชาอีกครั้ง พร้อมกับกองทัพเวียดนาม เพื่อโค่นล้มระบอบเขมรแดงในปีพ.ศ. 2522 หลังจากโค่นล้มเขมรแดงสำเร็จ ชายผู้นี้ก็เริ่มไต่เต้า เขาได้ดำรงตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลที่เวียดนามให้การสนับสนุน และขึ้นแท่นเป็นนายกรัฐมนตรีในปีพ.ศ. 2528 ด้วยวัยเพียง 32 ปีเท่านั้น เด็กหนุ่มที่ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดด้วยไฟแห่งอำนาจ ผู้นำแห่งสันติภาพและการพัฒนา แต่เราต้องยอมรับนะครับว่า หนึ่งในผลงานชิ้นสำคัญของฮุนเซน คือการยุติสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อในกัมพูชา สงครามที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วน และนำพาประเทศเข้าสู่ยุคแห่งสันติภาพและเสถียรภาพทางการเมือง ภายใต้การนำของฮุนเซน กัมพูชามีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะในด้านการลงทุนจากต่างชาติ อุตสาหกรรมสิ่งทอ การท่องเที่ยว และการก่อสร้าง แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่บางคนก็ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่าง แต่เหรียญมันมีสองด้านเสมอ แม้เขาจะเป็นที่รู้จักในฐานะนักการเมืองที่ฉลาด มีความเด็ดขาดและสามารถรวบอำนาจไว้ที่ศูนย์กลางได้อย่างเบ็ดเสร็จ อำนาจที่รวมศูนย์ไม่เหลือที่ให้ใครแทรกแซง ขณะเดียวกันฮุนเซนเองก็มักถูกวิจารณ์จากชาติตะวันตกในประเด็นการจำกัดสิทธิมนุษยชน การปราบปรามฝ่ายค้าน และการสร้างระบบอุปถัมภ์ที่แข็งแกร่ง ถือเป็นความมืดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเจริญ และเมื่อถึงเวลาในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2566 สมเด็จฮุนเซนก็ประกาศลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ไม่ใช่การวางมืออย่างแท้จริง เป็นการส่งมอบตำแหน่งต่อให้กับบุตรชายคนโต ก็คือพระท่านฮุนมาเนต นี่คือการสืบทอดอำนาจที่ถูกวางแผนมาเป็นอย่างดี เกมแห่งการส่งต่ออำนาจที่ซ่อนเร้นภายใต้ความยินยอม และแม้จะลงจากตำแหน่งนายกแล้ว แต่สมเด็จฮุนเซนไม่ได้วางมือทางการเมืองอย่างสมบูรณ์ ปัจจุบันยังดำรงตำแหน่งประธานวุฒิสภา ซึ่งตามรัฐธรรมนูญกัมพูชา ตำแหน่งนี้จะทำหน้าที่เป็นประมุขแห่งรัฐรักษาการในกรณีที่พระมหากษัตริย์เสด็จไปต่างประเทศ เห็นไหมครับ อำนาจยังคงอยู่ในมือ ไม่ได้ไปไหนไกล ทำให้เขายังคงมีอำนาจและอิทธิพลอย่างสูงในเวทีการเมือง แถมยังคงเป็นประธานพรรคประชากัมพูชา CPP และได้รับการยกย่องในฐานะบิดาแห่งสันติภาพ ทำให้ฮุนเซนยังคงเป็นผู้มีบารมี และผู้ตัดสินใจในนโยบายสำคัญต่างๆของประเทศอยู่เบื้องหลัง เป็นเงาแห่งอำนาจที่ยังคงปกคลุมกัมพูชา จะเห็นได้ว่าสมเด็จฮุนเซนเป็นบุคคลที่ซับซ้อนมากจริงๆ ด้านหนึ่งก็คือวีรบุรุษที่นำพากัมพูชาออกจากสงครามกลางเมืองและสร้างความเจริญทางเศรษฐกิจ แต่อีกด้านหนึ่งก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องการปกครองแบบอำนาจนิยมและประเด็นสิทธิมนุษยชน ในปัจจุบันฮุนเซนเองก็ยังคงเป็นผู้มีอิทธิพลสูงสุดในกัมพูชา แม้จะมิได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตาม มาถึงจุดที่ทุกคนรอคอยครับ วีรกรรมฉาวที่ทำให้คนกล่าวขานถึงสมเด็จฮุนเซน ในขณะที่ด้านหนึ่งก็มีผลงานในการยุติสงครามและพัฒนาประเทศ อีกด้านหนึ่งก็เต็มไปด้วยการกระทำที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเรื่องความโหดเหี้ยม เล่ห์เหลี่ยมทางการเมือง และเรื่องอื้อฉาวต่างๆ เพื่อรักษาอำนาจของตนเอง ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ใต้พรมแห่งความเจริญ 1. การใช้ความรุนแรงและการกำจัดศัตรูทางการเมือง รัฐประหารนองเลือดปี 2540 นี่คือเหตุการณ์ที่ชัดเจนที่สุดเหมือนฉากในหนังแอคชั่นที่กลายเป็นความจริง สมเด็จฮุนเซนซึ่งขณะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สอง ได้ใช้กำลังทหารเข้าปะทะกับกองกำลังของนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งคือสมเด็จกรมพระนโรดม กลางกรุงพนมเปญผลคือฝ่ายของกรมพระนโรดมแพ้และต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ มีผู้สนับสนุนถูกสังหารและจับกุมจำนวนมาก เสียงปืนที่ดังสนั่น ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วน เหตุการณ์นี้ทำให้ฮุนเซนและพรรคประชาชนกัมพูชาครองอำนาจเบ็ดเสร็จแต่เพียงผู้เดียว การยึดอำนาจที่อาบไปด้วยเลือด เหตุการณ์ปาระเบิดปี 2540 ยังไม่พอครับ ในปีเดียวกันนั้นเอง เกิดเหตุการณ์คนร้ายปาระเบิดใส่ขบวนประท้วงที่นำโดยนายสมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านในขณะนั้น ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก เสียงระเบิดที่ดังกึกก้อง ความหวาดกลัวที่แผ่ซ่าน แม้จะไม่มีการจับกุมผู้กระทำผิดตัวจริงได้ แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าเป็นการกระทำของกองกำลังที่ภักดีต่อฮุนเซน เพื่อข่มขวัญฝ่ายตรงข้าม เงาของผู้บงการที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง การสังหารและอุ้มหายผู้เห็นต่างตลอดการครองอำนาจของฮุนเซน มีนักการเมืองฝ่ายค้าน นักข่าว นักสหภาพแรงงาน เช่น นายเจีย วิเชีย และนักเคลื่อนไหวทางสังคมจำนวนมากที่ถูกลอบสังหาร หรือหายตัวไปอย่างลึกลับ ความมืดมิดที่กลืนกินชีวิตผู้บริสุทธิ์ ซึ่งฝ่ายตรงข้ามมักจะกล่าวหาว่ารัฐบาลของท่านอยู่เบื้องหลัง 2. การทำลายระบอบประชาธิปไตยและผูกขาดอำนาจ การยุบพรรคสงเคราะห์ชาติ ก่อนการเลือกตั้งปี 2561 พรรค CNRP ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านที่แข็งแกร่งที่สุดได้รับความนิยมสูงมาก ความหวังของประชาชนกลับถูกศาลสูงสุด ซึ่งถูกมองว่าอยู่ใต้อิทธิพลของรัฐบาลสั่งยุบพรรคและตัดสิทธิทางการเมืองแกนนำกว่า100 คน ส่วนนายเกิม สุขา ประธานพรรคก็ถูกจับกุมในข้อหากบฏ เสียงแห่งประชาธิปไตยถูกปิดปาก การเลือกตั้งที่ไม่เป็นธรรม การเลือกตั้งปี 2561 ถูกมองจากนานาชาติว่าเป็นเพียงละครโรงใหญ่ เพราะพรรค CPP ของฮุนเซนชนะการเลือกตั้ง โดยได้ที่นั่งในสภาทุกที่นั่ง 100% เต็ม เนื่องจากไม่มีคู่แข่งที่แท้จริงเหลืออยู่เลย เป็นการเลือกตั้งที่ไร้ซึ่งทางเลือก การใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ รัฐบาลของฮุนเซนออกกฎหมายและใช้กระบวนการยุติธรรมเล่นงานฝ่ายตรงข้ามและผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล เช่น กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่เพิ่งมีในยุคหลัง กฎหมายว่าด้วยการยุยงปลุกปั้น กฎหมายที่ถูกใช้เป็นอาวุธเพื่อปิดปากสื่อและประชาชนบนโลกออนไลน์ เสียงแห่งความจริงที่ถูกบีบให้เงียบลง 3. ระบบอุปถัมภ์การคอร์รัปชันและการสืบทอดอำนาจให้ครอบครัว สร้างอาณาจักรของครอบครัว สมเด็จฮุนเซนได้วางตัวคนในครอบครัว และเครือญาติไว้ในตำแหน่งสำคัญสำคัญทั่วทั้งวงการเมือง ทหาร และธุรกิจ รากเหง้าของอำนาจที่แผ่ขยาย ฮุนมาเนต ลูกชายคนโต ตอนนี้ก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันผู้สืบทอดบัลลังก์ ฮุนมานิต ลูกชายคนรอง หัวหน้าหน่วยข่าวกรองการทหาร เป็นดวงตาและหูของอำนาจ ฮุนมานี ลูกชายคนเล็กก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงข้าราชการพลเรือน และเป็นสสผู้คุมกลไกของรัฐ และยังมีญาติและคนใกล้ชิดอีกมากมาย ที่คุมหน่วยงานสำคัญ และธุรกิจขนาดใหญ่ เครือข่ายที่แข็งแกร่ง ยากที่จะทำลายได้ เครือข่ายคอร์รัปชันและกลุ่มอิทธิพล มีรายงานจากองค์กรสากลมากมายที่ชี้ว่ากัมพูชาในยุคของฮุนเซนมีการคอร์รัปชันอย่างกว้างขวาง เหมือนเนื้อร้ายที่กัดกินประเทศมีการให้สัมปทานทรัพยากรธรรมชาติ เช่นป่าไม้ ที่ดิน แก่บริษัทเอกชนที่มีความใกล้ชิดกับรัฐบาลเพื่อแลกกับผลประโยชน์และความภักดี ความมั่งคั่งของพวกเขาจึงขึ้นอยู่กับการอยู่รอดของรัฐบาลฮุนเซน เป็นวงจรอุบาทที่ยากจะหยุดยั้ง 4. การละเมิดสิทธิมนุษยชนและปัญหาที่ดิน การกวาดล้างสื่ออิสระและองค์กรภาคประชาคม NGO ที่ตรวจสอบรัฐบาลถูกคุกคามและปิดตัวลงเป็นจำนวนมาก เช่น หนังสือพิมพ์ The Cambodia Daily ที่ต้องปิดตัวไปเพราะถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังจำนวนมหาศาล ปากกาที่ถูกหักเป็นความจริงที่ถูกปิดกั้น ปัญหาการเวนคืนที่ดิน มีการเวนคืนที่ดินจากชาวบ้านที่ยากจนจำนวนมากอย่างไม่เป็นธรรม เพื่อนำไปพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ของกลุ่มทุนที่ใกล้ชิดรัฐบาล ทำให้เกิดความขัดแย้งและปัญหาสังคมรุนแรง หยาดน้ำตาของประชาชนที่ถูกมองข้าม 5. เล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองระหว่างประเทศ วาทะปลุกปั่นเรื่องเขาพระวิหารในช่วงที่มีความขัดแย้งเรื่องปราสาทพระวิหารกับไทย สมเด็จฮุนเซนมักจะใช้วาทกรรมที่แข็งกร้าวปลุกกระแสชาตินิยมในประเทศ ไฟแห่งความเกลียดชังที่ถูกจุดขึ้น เพื่อสร้างความนิยมทางการเมืองและเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาตึงเครียดอยู่หลายครั้ง ก็คือความขัดแย้งที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ สรุปแล้วการกระทำเหล่านี้สะท้อนภาพของผู้นำที่ทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาอำนาจโดยไม่ลังเลที่จะใช้ความรุนแรง เล่ห์เหลี่ยมทางการเมือง และบ่อนทำลายหลักการประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน เขาจึงเป็นบุคคลที่ถูกจดจำในสองบทบาทที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนขนานนามว่าเฒ่าสารพัดพิษนั้น มันยังมีอีกหลายมิติที่น่าสนใจมาก ซึ่งสะท้อนความฉลาดแกมโกง และความอำมหิตของฮุนเซนได้เป็นอย่างดี เกมที่ซับซ้อนที่มีแต่ผู้แพ้กับผู้ชนะ นี่คือกลยุทธ์และเล่ห์เหลี่ยมเฉพาะตัวของสมเด็จฮุนเซนที่ทำให้เขาครองอำนาจได้อย่างยาวนาน 1. เจ้าแห่งสงคราม จิตวิทยาและการสื่อสาร สุนทรพจน์ที่คาดเดาไม่ได้ เขาขึ้นชื่อเรื่องการกล่าวสุนทรพจน์ที่ยาวนาน บางครั้ง 3-5 ชั่วโมง แบบไม่มีสคริปต์ ในสุนทรพจน์เหล่านี้จะมีการผสมปนเปกัน ระหว่างการขู่สำทับศัตรูทางการเมืองอย่างเปิดเผย การเล่าเรื่องตลกพื้นบ้าน การร้องไห้แสดงความเสียสละเพื่อชาติ และการประกาศนโยบายสำคัญ ทำให้ผู้ฟังและนักวิเคราะห์จับทางไม่ถูก คำพูดที่หลอกล่อและควบคุมจิตใจ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ทั้งน่าเกรงขามและเข้าถึงได้ในเวลาเดียวกัน คำขู่ที่น่าสะพรึงกลัว ฮุนเซนไม่เคยลังเลที่จะข่มขู่ฝ่ายตรงข้ามผ่านสื่อสาธารณะ เช่น เคยกล่าวว่าถ้าจะให้พรรค CPP แพ้การเลือกตั้งคงต้องรอชาติหน้า หรือใครที่ออกมาประท้วง ผมจะตามไปจัดการถึงบ้าน และคำพูดทำนองว่าอยากให้เกิดสงครามกลางเมืองอีกหรือไง ซึ่งเป็นการใช้ประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดของชาติมาเป็นเครื่องมือข่มขวัญประชาชน เสียงขู่นี้ทำให้คนต้องหวาดผวา เล่นบทผู้เสียสละและเหยื่อ ฮุนเซนมักจะเล่าเรื่องความยากลำบากในอดีตของตนเอง โดยเฉพาะเรื่องที่สูญเสียดวงตาข้างหนึ่งในสมรภูมิรบสมัยเขมรแดง เขาใช้เรื่องนี้ตอกย้ำว่าได้เสียสละเพื่อชาติ และมักใช้โจมตีกลับไปยังฝ่ายตรงข้าม หรือนักข่าวที่วิจารณ์ว่าพวกคุณไม่เคยลำบากเหมือนผม ไม่เคยเสียสละอะไรเพื่อแผ่นดินนี้เลย คำพูดที่สร้างความเห็นใจและตอกย้ำความเหนือกว่า 2. การสร้างเครือข่ายความภักดีที่หยั่งรากลึก ระบบออกญา นี่คือกลยุทธ์ที่แยบยลที่สุดอย่างหนึ่ง ฮุนเซนได้สร้างระบบการมอบยศออกญา เทียบเท่ากับท่านผู้หญิง คุณหญิง หรือเจ้าสัวของไทยนะครับ ให้กับนักธุรกิจที่บริจาคเงินจำนวนมากให้กับรัฐบาลหรือพรรค CPP การกระทำนี้เป็นการผูกมัดกลุ่มทุนไว้กับระบบของตนเอง เพราะบรรดาออกญาเหล่านี้จะได้รับสิทธิพิเศษในการทำธุรกิจ สัมปทานที่ดิน ป่าไม้ เหมืองแร่เป็นการแลกเปลี่ยน ความมั่งคั่งของพวกเขาจึงขึ้นอยู่กับการอยู่รอดของรัฐบาลฮุนเซน สายสัมพันธ์ที่ถักทอด้วยเงินตราและผลประโยชน์นั่นเอง ควบคุมกองทัพแบบเบ็ดเสร็จ ฮุนเซนไม่ได้คุมกองทัพผ่านสายการบังคับบัญชาปกติเท่านั้น แต่ยังสร้างความภักดีส่วนตัวด้วยการแต่งตั้งนายทหารระดับสูงด้วยตนเอง และมอบผลประโยชน์ทางธุรกิจมหาศาลให้แก่พวกเขา เช่น การทำไม้เถื่อน บ่อนคาสิโน และธุรกิจมืดต่างๆ ทำให้นายพลเหล่านี้ไม่ได้ภักดีต่อรัฐ แต่ภักดีต่อตัวสมเด็จฮุนเซน ผู้เป็นนายที่แท้จริง กองทัพที่จงรักภักดีต่อคนเพียงคนเดียว 3. เล่ห์เหลี่ยมการทูตแบบนักไต่เชือก การ์ดจีน นี่คือไพ่ใบสำคัญที่สุดของฮุนเซน เมื่อใดก็ตามที่ชาติตะวันตก สหรัฐ หรือ EU กดดันเรื่องสิทธิมนุษยชน หรือประชาธิปไตย และขู่จะตัดความสัมพันธ์ ฮุนเซนจะหันไปหาจีนทันที จีนพร้อมจะให้เงินกู้และการลงทุนมหาศาล โดยไม่มีเงื่อนไข ด้านการเมืองทำให้แรงกดดันจากตะวันตก แทบจะไม่มีความหมาย การเล่นไพ่ที่ชาญฉลาดเพื่อรักษาอำนาจ ใช้เวทีอาเซียนเป็นประโยชน์ ฮุนเซนใช้หลักการฉันทามติของอาเซียนมาเป็นประโยชน์ต่อตนเองและพันธมิตร เช่น การช่วยปกป้องรัฐบาลทหารเมียนมา หรือขัดขวางมติของอาเซียนที่ไม่เป็นผลดีต่อจีน เพื่อแลกกับการสนับสนุนจากมหาอำนาจ การใช้กฎเกณฑ์เพื่อประโยชน์ส่วนตน 4. ความเจ้าคิดเจ้าแค้นและไม่เคยให้อภัย บัญชีดำส่วนตัว เป็นที่รู้กันในหมู่นักการเมืองและนักข่าวกัมพูชาว่าสมเด็จฮุนเซนมีความจำที่เป็นเลิศในเรื่องของคนที่เคยเป็นศัตรู หรือคนที่เคยวิจารณ์เขา ความแค้นที่ฝังลึกไม่เคยจางหาย แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่เคยลืม และจะหาทางเอาคืนในเวลาที่เหมาะสมเสมอทำให้ไม่มีใครกล้าท้าทายอำนาจตรงๆ ความกลัวที่ทำให้คนต้องยอมจำนน กำจัดอย่างเลือดเย็น ฮุนเซนเคยกล่าวเปรียบเปรยถึงการกำจัดศัตรูว่า เหมือนการถอนต้นไม้ต้องถอนให้สิ้นซาก ทั้งรากทั้งโคน ซึ่งสะท้อนแนวคิดในการทำลายเครือข่ายของฝ่ายตรงข้ามให้หมดสิ้น ไม่ให้เหลือโอกาสกลับมาต่อสู้อีก เป็นความอำมหิตที่ไร้ซึ่งความปราณี กลยุทธ์ที่ซับซ้อนและไร้ความปราณีเหล่านี้ คือสิ่งที่ทำให้เฒ่าสารพัดพิษในสายตาของฝ่ายตรงข้าม สามารถสร้างอาณาจักรทางการเมืองที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสั่นคลอน และส่งมอบอำนาจต่อให้บุตรชายได้อย่างราบรื่นครับ มันคือศิลปะแห่งการครองอำนาจที่ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่าง ไม่มีใครรู้ได้ มาถึงประเด็นที่คนไทยสนใจมากที่สุดครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับประเทศไทยและตระกูลชินวัตรนั้น เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและเป็นดราม่าการเมืองระหว่างประเทศที่เข้มข้นมากเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว เหมือนละครโรงใหญ่ที่มีนักแสดงมากหน้าหลายตา สามารถแบ่งความสัมพันธ์ได้เป็นสองส่วนหลักๆ คือความสัมพันธ์กับประเทศไทยโดยรวม และความสัมพันธ์ที่พิเศษมากๆกับตระกูลชินวัตร อันที่หนึ่งก่อน การกระทำต่อประเทศไทย ความสัมพันธ์แบบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลฮุนเซนกับรัฐบาลไทยนั้นขึ้นขึ้นลงลง เหมือนรถไฟเหาะตีลังกาสลับไปมาระหว่างมิตรและศัตรู ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นรัฐบาลในประเทศไทย และสถานการณ์การเมืองภายในของกัมพูชาเป็นอย่างไร ก็มีช่วงที่ตึงเครียดและเป็นศัตรูกรณีปราสาทพระวิหาร นี่คือประเด็นคลาสสิกที่สมเด็จฮุนเซนมักจะนำมาใช้ปลุกกระแสชาตินิยมในกัมพูชาเสมอ ไฟที่ถูกจุดขึ้นมาทุกครั้งที่มีวิกฤต โดยเฉพาะในช่วงใกล้การเลือกตั้ง หรือเมื่อรัฐบาลของตนต้องการเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน วาทกรรมแข็งกร้าวฮุนเซนมักจะใช้วาจาที่รุนแรงและท้าทายรัฐบาลไทย โดยเฉพาะในสมัยรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากฝั่งชินวัตร เช่น รัฐบาลอภิสิทธิ์ การปะทะทางทหาร ความขัดแย้งนี้เคยลุกลามจนเกิดการปะทะด้วยอาวุธตามแนวชายแดนหลายครั้งในช่วงปีพ.ศ. 2551 ถึง 2554 ทำให้มีทหารและประชาชนเสียชีวิตทั้งสองฝ่าย คำขู่เผาบ้านเผาเมืองฮุนเซนเคยกล่าวในทำนองว่าหากฝ่ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือกลุ่มคนเสื้อเหลืองเคลื่อนไหวปิดสถานทูตกัมพูชาในกรุงเทพฮุนเซนจะสั่งให้เผาสถานทูตไทยในพนมเปญเป็นการตอบโต้คำขู่ที่ชวนให้สะพรึงกลัวนี้สร้างความโกรธแค้นและเป็นวาทะที่สร้างความไม่พอใจให้คนไทยอย่างมากในช่วงหนึ่ง แต่มันก็มีช่วงที่ให้ความร่วมมือนะครับความร่วมมือทางเศรษฐกิจในช่วงที่ความสัมพันธ์ดีการค้าชายแดนการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศก็จะราบรื่นมากเพราะผลประโยชน์ที่ลงตัวการแก้ไขปัญหาแรงงานมีความร่วมมือในการจัดการแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในไทย และก็ลดท่าทีที่แข็งกร้าวเมื่อรัฐบาลไทยมาจากฝั่งชินวัตรฮุนเซนจะลดระดับวาทกรรมเรื่องปราสาทพระวิหารลงอย่างเห็นได้ชัดและหันมาพูดคุยเรื่องผลประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่มีทรัพยากรพลังมหาศาล แต่ปัจจุบันก็รู้สึกจะมีปัญหากันนะครับผมขอไม่พูดถึงก็แล้วกันเพราะว่ามันใกล้ตัวเกินไป เรามาที่ความสัมพันธ์พิเศษกับตระกูลชินวัตรนะครับความสัมพันธ์พิเศษกับตระกูลชินวัตรนั้นนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดครับความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับท่านทักษิณชินวัตรไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ทางการเมืองแต่เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งในระดับพี่น้องร่วมสาบานเลยก็ว่าได้ วีรกรรมที่แสดงถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นก็เช่นการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวและที่ปรึกษารัฐบาลเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่สุดก็คือในปีพ.ศ. 2552 สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์สมเด็จฮุนเซนได้ประกาศแต่งตั้งทักษิณชินวัตรซึ่งขณะนั้นหลบหนีคดีในต่างประเทศให้เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวและที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลกัมพูชา การกระทำนี้ถือเป็นการตบหน้ารัฐบาลไทยอย่างรุนแรงและแสดงให้เห็นว่าฮุนเซนไม่ยอมรับอำนาจของรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารเป็นการท้าทายอำนาจที่เปิดเผย ผลกระทบก็คือไทยและกัมพูชาต่างเรียกเอกอัครราชทูตของตนเองกลับประเทศทันทีถือเป็นจุดตกต่ำที่สุดของความสัมพันธ์ทางการทูต การให้ที่พักพิงและอำนวยความสะดวกสมเด็จฮุนเซนประกาศอย่างชัดเจนว่าจะไม่ส่งตัวท่านทักษิณให้ทางการไทยในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนโดยอ้างว่าท่านทักษิณเป็นเหยื่อทางการเมืองคำประกาศที่ท้าทายทุกกฎเกณฑ์เชื่อกันอย่างกว้างขวางว่ากัมพูชาเป็นฐานที่มั่นสำคัญและเป็นเซฟเฮาส์ให้กับทักษิณใช้เดินทางเข้าออก เพื่อใช้เป็นจุดนัดพบกับแกนนำทางการเมืองฝั่งของตน สถานที่ลับที่ซ่อนเร้นความเคลื่อนไหว มีรายงานว่ารัฐบาลฮุนเซนได้ออกหนังสือเดินทางกัมพูชาให้กับท่านทักษิณเพื่อใช้ในการเดินทางระหว่างประเทศหลังจากที่หนังสือเดินทางไทยถูกยกเลิก และนอกจากนี้ก็ยังมีความสัมพันธ์กับคนอื่นๆในตระกูลชินวัตร ทำไมฮุนเซนถึงผูกมิตรกับตระกูลชินวัตรขนาดนี้อาจจะเป็นทัศนคติทางการเมืองที่คล้ายกันทั้งสองคนเป็นผู้นำที่มาจากประชาชนไม่ใช่กลุ่มอำนาจเก่ามีแนวทางประชานิยมและถูกโค่นล้มโดยกองทัพและกลุ่มอำนาจอนุรักษ์นิยมเหมือนกัน ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันความเข้าใจที่มาจากประสบการณ์ร่วมหรือผลประโยชน์ต่างตอบแทนการมีรัฐบาลที่เป็นมิตรในประเทศไทยย่อมเอื้อต่อผลประโยชน์ของกัมพูชาโดยเฉพาะการเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่มีมูลค่ามหาศาล หรือคานอำนาจกับกองทัพไทยการสนับสนุนตระกูลนี้เป็นการสร้างพันธมิตรเพื่อคานอำนาจกับกลุ่มกองทัพและชนชั้นนำของไทยซึ่งสมเด็จฮุนเซนอาจจะมองว่าเป็นกลุ่มที่มีปฏิปักษ์กับเขามาโดยตลอด เป็นเกมแห่งการสร้างสมดุลแห่งอำนาจนั่นเอง สรุปแล้วสมเด็จฮุนเซนใช้ประเทศไทยและตระกูลชินวัตรเป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างเชี่ยวชาญ สามารถสลับบทบาทระหว่างศัตรูตัวฉกาจของรัฐบาลไทยฝ่ายหนึ่งกับอาจจะเป็นมิตรของตระกูลชินวัตรได้อย่างน่าทึ่งเพื่อรักษาและต่อยอดอำนาจของตนเองทั้งในเวทีการเมืองในประเทศและระหว่างประเทศแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีอะไรบางอย่างนะครับผมก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงนะครับผม พฤติกรรมทั้งหมดที่เล่ามานี้แสดงให้เห็นว่าสมเด็จฮุนเซน ไม่ใช่แค่เผด็จการที่ใช้ปืน แต่เป็นนักยุทธศาสตร์ที่เลือดเย็นที่เข้าใจจิตวิทยาของมนุษย์กลไกแห่งความกลัวและพลังของเงินตราอย่างลึกซึ้งทำให้อาณาจักรฮุนเซนไม่ใช่แค่เรื่องของการเมืองแต่เป็นเรื่องของมรดกที่ถูกฝังรากลึกในทุกอณูของสังคมกัมพูชา แล้วคุณคิดว่าชายผู้นี้คืออะไรกันแน่อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้หน้ากากแดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ฝันดี